Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
ฮ่าฮ่า Helix ไม่ไหวไม่ไหว ฮ้อนแดด Mode Helix นะครับ วันนี้จะมาลอง ใช้ฟังก์ชันทุกๆอย่างที่มันมีนะครับผม ตะกี้ผมใช้ไปแล้วเป็นโดรนนี่นะครับ คือ โดรนมันจะหันหน้าเข้าหาเรานะครับผม หันหน้าเข้าหาเราแล้วก็ มันจะถ่ายแล้วมันก็ค่อยค่อยๆถอยหลัง แล้วก็ไต่ระดับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับโดรนนี่ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็น Helix นะครับผม หมุนแบบก้นหอยนะครับผม โอเค แล้วก็โหมดต่อไป นะครับ การทำก็จะป้าย ที่นี่เป็น rocket มั่ง ครับก็จะป้ายใส่ ตรงที่เราต้องการ
3, 2,
นะครับ มันก็จะนับถอยหลังแบบนี้
1.
แล้วมันก็จะเล่นไปตาม โหมดของ Quick Shot แต่ละโหมดนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็จะพุ่งขึ้น เหมือนจรวดแล้วนะครับ rocket rocket bye bye บุยบุยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหัวผมแล้วนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไป ครับแบบนี้นะครับ Quick Shot has end นะครับ ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ Mode Active Track ดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม เอาลงมาต่ำๆอีกนิด สูงเกินไป ลงมาต่ำๆ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้มัน ติดตามรถผมดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ จะลองดู โอเค ไปแล้วครับ ผมจะให้มันตามดูนะครับ ตามรถดู ตามรถ ผมดู นะครับ มันจะตามมาไหม ตามมาลูกพ่อตามมา <laughs> ตามมาเลย โอเคมันตามนะครับ มันตามผมมานะครับ ตอนนี้ ตามมาไหม ตามมา ตามมา <laughs> มันตามมาครับ มันตามมา นี่คือโหมด Active Track นะครับ ติดตามวัตถุนะครับ ผมขับรถอยู่นะเนี่ย ถือรีโมทอยู่ <laughs> แล้วก็ให้โดรนมันตามบินตามผมนะครับ โอเค ลองโหมดใหม่ดูบ้าง เอาโหมดอะไรดี นะครับ โหมดอะไรดี Tap to fly ทำยังไงเนาะ Cinematic Mode Follow me นะครับ Home Lock เดี๋ยวผมลอง Fly the aircraft above point นะครับให้มันบินรอบวัตถุนะครับ เอ้าทำไมไม่ได้ปะเฮ้ย500 เมตรเหรอ เรน500 เมตรเนาะ โอเค ไปอีก ไม่สูงไปเหรอคุณ นะครับ ให้มันบินรอบวัตถุนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มันก็จะบินรอบ รถกระบะผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันบินรอบอะไรสักอย่างเดี๋ยวบินรอบรถนั่นแหละ ครับผม ด้วยความสูง 89 เมตรนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ 31 เมตรนะครับ แล้วก็รัศมี 88 เมตรนะครับ จะบินรอบ สับสปอร์ตได้ไหม จะได้เร็วๆ ไม่ได้นะครับ แล้วมีอะไรอีก Follow me นะครับ เอาลองดู Mobile ก็ไม่ได้เนาะ โอเค ก็ไม่เป็นไร เอาโหมดใหม่ โหมดอะไร อะไรเนี่ย โหมดอะไรน่าสนใจ เอาลอง waypoint ดูมั่ง ทำไงอะ waypoint ทำแบบนี้เหรอ <laughs> ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับผม มันโหมดอะไรไอเนี้ยอะไรนะวะ Terrain Follow ทำยังไงวะ ลอง Cinema ดูดิ นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมใช้โหมด ต่างๆ มันก็ยังไม่ทันได้ คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ Curve Lock อะไรก็มี ก็มันใช้ประมาณนี้มันก็ Tap to Fly ทำไงนะ Tap to Fly ลองกดดูแล้วมันเป็นยังไง ถ้ามันไม่ fly หรอวะเฮ้ย กลับบ้านดีกว่าพอเถอะ ไม่ใช่ละ เอาเท่าเนี้ยผมก็โอเคแล้วครับ ปุ่มโดรนนี่อะไรมันได้มันก็
Go home.
โอเคแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมยังไม่ถนัดแค่นั้นเอง ก็ถือว่าทุกๆ Mode ทุกๆฟังก์ชันของมันมันใช้งานได้นะครับ ผมใช้งานได้ วันก่อน <laughs> ผมก็โง่โง่นะไปเล่นที่บ้านผมมันก็พื้นที่มันมีจำกัดมันคับแคบนะครับเขาก็บอกอยู่ว่าให้เล่นที่โล่งๆนะครับผม มันก็เลย
Landing.
ซัดใส่ <laughs> ฝาข้างบ้านครับผม ขาหักข้างหนึ่งครับ ดีนะที่ยังเอามาซ่อมติดกาวกระซ้างใหม่ได้นะครับ แล้วทีนี้ วันที่สองก็ ฝึก อยากจะมาใช้Mode Quick Shot เนี่ยแหละครับผมแต่ละ Mode ว่ามันใช้ได้ไหม ก็เริ่มจากพี่โดนนี่ก่อนเลย ก็ขึ้นไปทงหลังคาเอาไปบนหลังคาผมบ้านผมนะครับ ขึ้นไปบนหลังคาปุ๊บ มันก็ถอยไปมีต้นม่วงมะม่วงข้างหลังครับ มันก็บอกอยู่ว่า ผมบินต่ำเกินไปนะครับ น่าจะขึ้นสูงกว่านี้ ก็ผมเห็นว่ามันเป็นโล่งๆอยู่แต่มันไม่พ้นต้นมะม่วงไงทุกคน ก็ซัดติดต้นมะม่วง ขาหักอีกรอบสอง ใบพัดพังไปคู่หนึ่งนะครับ มันไปลงที่เดิมครับผมต้องตามมันไปนะครับ มันซื่อสัตย์นะครับ มาแล้ว